WaterMellow Kids.
ท่องสูตรคูณแม่สิบสี่ สิบสี่หนึ่งเป็นสิบสี่ สิบสี่สองเป็นยี่สิบแปด สิบสี่สามเป็นสี่สิบสอง สิบสี่สี่เป็นห้าสิบหก สิบสี่ห้าเป็นเจ็ดสิบ สิบสี่หกเป็นแปดสิบสี่ สิบสี่เจ็ดเป็นเก้าสิบแปด สิบสี่แปดเป็นหนึ่งร้อยสิบสอง สิบสี่เก้าเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบหก สิบสี่สิบเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบ สิบสี่สิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ สิบสี่สิบสองเป็นหนึ่งร้อยหกสิบแปด
WaterMellow Kids. Thank you for watching. Please subscribe my channel.